ถ้าคุณถูกใครสักคนดูถูกว่า เป็นแค่ผู้หญิงเกาะผัวกิน แต่ความจริงแล้วคุณคือประธานบริษัทที่คนในครอบครัวเขาทำงานอยู่เอง คุณจะทำอย่างไร เรื่องราวต่อไปนี้ จะเผยให้เห็นความจริงที่ทำให้ทั้งบ้านต้องช็อก และแม่ผัวที่เคยเชิดหน้าสูงกลับต้องหลั่งน้ำตาต่อหน้าลูกสะใภ้แม่ผัวนั่งอยู่กลางห้องรับแขก เก้าอี้ไม้แกะสลักส่งเสียงเอียดอาดเมื่อเธอขยับตัว สายตาคมกริบกวาดมองลูกสะใภ้ตั้งแต่หัวจรดเท้า อากาศในห้องเหมือนจะหนักอึ้ง กลิ่นชาเขียวที่ต้มไว้บนโต๊ะกลับไม่ช่วยให้บรรยากาศผ่อนคลาย นาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กต๊อก เสียงนั้นยิ่งทำให้ความเงียบกดดันมากขึ้น ผู้หญิงอย่างเธอ แม่ผัวเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเรียบเย็น ไม่ต่างอะไรจากคนที่เกาะผู้ชายกิน คำพูดนั้นแทงลึก หัวใจของลูกสะใภ้เต้นแรงเหมือนจะทะลุอก มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่สายตายังคงนิ่ง แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านสีครีม กระทบกับใบหน้าของเธอ ทำให้ประกายตาเหมือนมีแสงวาบขึ้นมา เสียงรองเท้าหนังของลูกชายดังขึ้น เขาเดินลงมาจากชั้นสองอย่างรีบร้อน สีหน้าดูไม่สบายใจที่ได้ยินถ้อยคำของแม่ตัวเอง แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร ลูกสะใภ้กลับลุกขึ้นยืน ท่วงท่ามั่นคงเหมือนคนที่ไม่เคยหวั่นไหว เธอค่อยๆหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋าหนัง หน้าจอเรืองแสงแสดงข้อความการประชุมผู้บริหารใหญ่ ชื่อของเธอปรากฏเด่นชัดในฐานะประธานบริษัท ความเงียบปกคลุมห้องทันที เสียงพัดลมเพดานหมุนเอื่อยๆดังชัดเจนกว่าทุกครั้ง แม่ผัวเบิกตากว้างร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงอยู่กับเก้าอี้ ลูกสะใภ้หันไปสบตากับเธอ ริมฝีปากโค้งขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เสียงกระทบกับไม้ดังกึกก้องกังวาน แม่ผัวสะดุ้งเล็กน้อยรู้สึกเหมือนเสียงนั้นสะท้อนอยู่ในอก หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะ เหงื่อเม็ดเล็กเริ่มซึมออกมาบนหน้าผาก บรรยากาศในห้องราวกับอากาศหายไปครึ่งหนึ่ง ลูกสะใภ้ค่อยๆโน้มตัวลงเล็กน้อย สายตาเฉียบคมจ้องตรงไปยังแม่ผัว เสียงของเธอชัดเจนหนักแน่น บริษัทที่ลูกชายคุณทำงานอยู่ เธอเว้นช่วงหายใจเล็กน้อย ฉันคือคนที่ก่อตั้งและเป็นประธาน แม่ผัวเหมือนถูกกระชากให้ตื่นจากฝัน ริมฝีปากสั่นแต่พูดอะไรไม่ออก เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กต๊อกทิ่มแทงเข้าไปในความอึดอัดนั้น แม่ผัวนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความมั่นใจและความเย่อหยิ่ง กลับสั่นไหวราวกับถูกกระแสลมแรงพัดจนแทบล้ม กลิ่นชาเขียวที่วางอยู่บนโต๊ะลอยขึ้นมาแตะจมูกอย่างจางๆ แต่แทนที่จะหอมอบอุ่นกลับเหม็นขมจนชวนคลื่นไส้ เสียงหายใจของเธอถี่กระชั้น เหมือนคนที่กำลังจมน้ำ เธอพยายามจะเอ่ยอะไรบางอย่างแต่เสียงติดค้างอยู่ในลำคอ ลูกสะใภ้นั่งลงอย่างสง่างาม แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างสาดเข้ามา ทำให้เธอดูโดดเด่นกว่าทุกสิ่งในห้องนั้น มือเรียวค่อยๆหยิบแฟ้มสีดำออกมา เธอเปิดมันอย่างใจเย็น เอกสารสัญญาและตราประทับบริษัทปรากฏชัด ทุกบรรทัดคือหลักฐานที่ไม่มีใครเถียงได้ แม่ผัวกระพริบตาถี่ๆโลกตรงหน้าราวกับหมุนช้าลง เสียงหัวใจเต้นดังลั่นในหูจนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นใด ลูกชายที่ยืนอยู่มุมห้อง สีหน้าเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วน เขามองแม่ด้วยสายตาเวทนาแต่ก็ไม่กล้าพูดขัด ความเงียบหนักอึ้งกดทับทุกคน เพดานห้องเหมือนจะต่ำลง อากาศร้อนอบอ้าวจนเหงื่อไหลซึมทั่วหลังแม่ผัว ลูกสะใภ้ยกถ้วยน้ำชา จิบเบาๆราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น รสขมที่ปลายลิ้นกลับยิ่งตอกย้ำบรรยากาศตึงเครียด ที่ผ่านมา เธอเอ่ยด้วยเสียงเรียบแต่แฝงความกดดันมหาศาล ฉันเลือกจะเงียบเลือกจะอดทนเพราะฉันเคารพลูกชายของคุณ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอกแม่ผัว เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ เลือดซึมออกมาเล็กน้อย แต่เธอไม่แม้แต่จะรู้สึกเจ็บ ลูกสะใภ้ทอดสายตาออกไปนอกหน้าต่าง นกตัวหนึ่งบินผ่านท้องฟ้าอย่างอิสระ เสียงปีกกระพือดังฟุบฟุบขับไล่ความเงียบงันเพียงชั่วครู่ เธอหันกลับมาอีกครั้ง แววตาคมเฉียบเหมือนใบมีดที่กรีดลงบนผิวหนัง แม่ผัวเบือนหน้าหนีโดยไม่รู้ตัว ในอกของเธอเต็มไปด้วยความอับอาย ความภาคภูมิที่เคยมีถล่มลงเหมือนปราสาททราย ถูกคลื่นแห่งความจริงซัดจนไม่เหลือซาก เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังนับถอยหลังสู่บางสิ่ง แม่ผัวรู้สึกว่าทุกวินาทีคือการลงโทษที่โหดร้าย ริมฝีปากของลูกสะใภ้ขยับอีกครั้ง เสียงที่เปล่งออกมาอ่อนโยนแต่เยือกเย็น สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ทั้งหมดของฉัน แม่ผัวหายใจสะดุด หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมานอกรอบ เธอจับที่วางแขนของเก้าอี้แน่นร่างกายสั่นเทาอย่างไม่อาจควบคุม ในห้องรับแขกที่ดูแคบลงทุกขณะ เงาของแม่ผัวทอดยาวบนพื้น สั่นไหวเหมือนเงาของคนที่กำลังจะล้มลงในความมืดมิด แม่ผัวพยายามกระพริบตาแรงๆ ราวกับอยากจะปลุกตัวเองให้ตื่นจากฝันร้าย แต่ทุกอย่างตรงหน้าเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ เสียงลมหายใจของเธอสั่นเครือ เหมือนคนที่กำลังถูกบีบคอจนแทบขาดอากาศ ดวงตาที่เคยเฉียบคมกลับพร่ามัวไปด้วยความหวาดหวั่น ลูกสะใภ้นั่งพิงเก้าอี้อย่างสงบ มือเรียวยกถ้วยน้ำชาขึ้นอีกครั้ง ไอน้ำลอยกรุ่นกลิ่นขมเข้มกระจายไปทั่วห้อง บรรยากาศเย็นเยือกปะปนกับความอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก คุณอาจคิดว่าฉันเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดา เธอพูดพลางวางถ้วยลงอย่างเบามือ เสียงกระทบโต๊ะไม้ดังแผ่ว แต่กลับดังก้องในใจของแม่ผัว แต่ในความเป็นจริง ฉันคือคนที่ลูกชายคุณต้องพึ่งพา แม่ผัวเม้มริมฝีปากแน่น ความเงียบปกคลุมเหมือนม่านหมอกหนาทึบ เธอรู้สึกเหมือนถูกสายตาของลูกสะใภ้จ้องทะลุเข้าไปถึงจิตใจ ภาพวาดเก่าแก่ที่แขวนอยู่บนผนัง เหมือนเฝ้ามองเหตุการณ์อย่างเงียบๆ สีหน้าของคนในภาพดูเคร่งขรึมยิ่งกว่าปกติทำให้ห้องทั้งห้องชวนขนลุกแปลกประหลาด ลูกชายยืนนิ่งอยู่มุมห้อง เหงื่อซึมเต็มขมับเขาไม่กล้าพูดไม่กล้าแม้แต่จะขยับ ความขัดแย้งระหว่างแม่และภรรยาของเขา เหมือนแรงกดมหาศาลที่พร้อมจะระเบิดออกมา บริษัทนั้น เสียงลูกสะใภ้ดังชัดเจนและหนักแน่น ฉันสร้างขึ้นมาจากศูนย์จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และวันนี้มันคือที่ที่ลูกชายคุณฝากอนาคตเอาไว้ หัวใจแม่ผัวเหมือนถูกกระแทกด้วยหินหนัก เสียงเต้นดังตุบๆในอกจนแทบจะปิดบังเสียงรอบข้าง เธอขยับปากเหมือนจะพูดอะไรแต่กลับพูดไม่ออก ลิ้นแห้งผากเหงื่อเม็ดใหญ่หยดลงบนตัก ลูกสะใภ้เอียงหน้ามองเธอ ดวงตาคมกริบสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ ภายใต้ความสงบเยือกเย็นนั้นแฝงไปด้วยอำนาจที่ไม่ต้องเอ่ยอ้าง แม่ผัวเริ่มหายใจถี่ร่างกายสั่นเล็กน้อย ความอับอายค่อยๆกลืนกินหัวใจ เหมือนถูกปลดเปลื้องเสื้อคลุมแห่งศักดิ์ศรีออกไปต่อหน้าทุกคน เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังยังคงเดินต่อไป ติ๊กตอกติ๊กตอก เหมือนกำลังตอกย้ำว่าเวลาของการหลอกตัวเองได้หมดลงแล้ว ลูกสะใภ้ก้มมองแฟ้มบนโต๊ะอีกครั้ง เธอเลื่อนเอกสารไปตรงหน้าของแม่ผัว นี่คือข้อตกลงใหม่ที่ฉันจะนำเข้าบริษัท เสียงของเธอนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจ แม่ผัวจ้องเอกสารตรงหน้า ตัวหนังสือพร่าเลือนเหมือนเต้นอยู่ต่อสายตา มือสั่นจนไม่อาจจับปากกาได้มั่น ความรู้สึกอับจนตรอกแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่าง เงาของพัดลมเพดานสะท้อนลงบนพื้น หมุนวนอย่างเชื่องช้าราวกับบอกเป็นนัยว่าทุกอย่างกำลังวนกลับตลบ ไม่มีทางถอยหนีไปได้อีกแล้ว เสียงเก้าอี้ไม้ดังเอียดอาดเมื่อแม่ผัวพยายามจะลุก แต่ขาไร้เรี่ยวแรงจนเกือบเซ เธอหยัดตัวขึ้นด้วยความยากลำบาก สายตายังคงไม่กล้าเงยสบตาลูกสะใภ้ บรรยากาศในห้องขมุกขมัว เงาสะท้อนจากหน้าต่างเหมือนกำลังจับจ้อง ความจริงที่แม่ผัวเคยไม่ยอมรับกำลังโอบล้อมและบีบคั้นเธอจนแทบขาดอากาศ แม่ผัวทรุดตัวนั่งลงอีกครั้ง แรงในร่างหายไปเหมือนถูกสูบออกทีละน้อย เสียงหัวใจยังคงเต้นแรงจนหูอื้อ เธอกวาดตามองรอบห้องอย่างเลื่อนลอย เฟอร์นิเจอร์ไม้แกะสลักที่เคยดูหรูหรา กลับกลายเป็นเพียงสิ่งของเย็นชาที่เฝ้าเป็นพยานให้กับความอับอายของเธอ ลูกสะใภ้เอนตัวพิงเก้าอี้ มือเรียววางซ้อนกันบนตักอย่างมั่นคง ท่วงท่าของเธอไม่จำเป็นต้องอธิบาย แต่มันแสดงถึงพลังและความเหนือกว่าที่ไม่อาจปฏิเสธ คุณเคยบอกว่าฉันไม่คู่ควร เธอพูดช้าๆเสียงกังวานสะท้อนก้องไปทั่วห้อง แต่วันนี้ฉันคือคนที่กำหนดอนาคตของครอบครัวนี้ แม่ผัวกัดฟันจนกรามสั่น ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะล้มลงจากเก้าอี้ คำพูดนั้นกระแทกเข้าไปในใจเหมือนคมมีดกรีดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลูกชายก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว แต่หยุดลงกลางคัน แววตาเต็มไปด้วยความลำบากใจ เขาอยากปกป้องแม่แต่ก็รู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์จะขัดภรรยา สายลมจากหน้าต่างที่เปิดแง้มเข้ามา พัดม่านสีครีมให้กระเพื่อมเบาๆ เสียงเสียดสีของผ้ากับหน้าต่างเหมือนเสียงกระซิบ ย้ำถึงความจริงที่ไม่สามารถหลีกหนี แม่ผัวพยายามสูดลมหายใจลึก แต่ทุกครั้งที่หายใจเข้า กลับรู้สึกเหมือนกลิ่นชาเขียวในห้องขมและข้นยิ่งกว่าเดิม ราวกับจะบีบคั้นลำคอไม่ให้พูดอะไรออกมา ลูกสะใภ้โน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย เธอเอียงศีรษะเล็กน้อยพร้อมรอยยิ้มเย็นเยียบ รอยยิ้มที่ไม่ได้แสดงถึงความสุขหากแต่เป็นความมั่นใจ เหมือนคนที่ยืนอยู่เหนือหุบเหวแต่ไม่หวั่นแม้แต่น้อย ฉันไม่ได้ขอให้คุณยอมรับ เสียงของเธอเรียบง่ายแต่น้ำหนักมหาศาล ฉันเพียงแค่ให้คุณเห็นว่าความจริงมันไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด แม่ผัวเบนสายตาหนี ดวงตาพร่ามัวราวกับมีหมอกปกคลุม หัวใจเต็มไปด้วยความอับอายและความหวาดหวั่น มือทั้งสองกำแน่นจนเล็บจิกลงในเนื้อ ในห้องที่เงียบงันนั้น เสียงพัดลมเพดานยังคงหมุนต่อไป เงาที่สะท้อนบนพื้นดูเหมือนกำลังเยาะเย้ยเธอ ลูกสะใภ้ค่อยๆลุกขึ้นยืน ร่างสูงโปร่งของเธอทอดเงายาวบนพื้นห้อง เงานั้นซ้อนทับกับเงาของแม่ผัวที่นั่งตัวเล็กลงเรื่อยๆ เป็นภาพที่ชวนให้อึดอัดและสะเทือนใจ ลูกชายหลบตาไม่กล้ามองตรงๆ เขารู้ว่าจุดแตกหักได้มาถึงแล้ว และแม่ของเขากำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต เสียงนาฬิกายังคงดังไม่หยุด ติ๊กตอกติ๊กตอก เหมือนการตอกย้ำว่าไม่มีทางย้อนเวลาได้อีก แม่ผัวเริ่มหอบหายใจแรง ร่างกายสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุม เธอยกมือขึ้นกุมหน้าอก ความเจ็บแปลบแทรกเข้ามาเหมือนจะฉีกขาดหัวใจ บรรยากาศในห้องหนักหน่วงยิ่งกว่าครั้งใด ทุกลมหายใจทุกเสียงรอบตัว กลายเป็นเครื่องตอกย้ำความพ่ายแพ้ที่ไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไป มือของแม่ผัวที่กุมอกแน่น สั่นสะท้านเหมือนใบไม้ในพายุ เหงื่อเย็นผุดขึ้นเต็มหน้าผาก ไหลรินลงมาจนชุ่มขมับ เธอก้มหน้า ไม่กล้าแม้แต่จะสบตาลูกสะใภ้ เสียงลมหายใจดังฮืดฮาด เหมือนคนที่ถูกกักขังอยู่ในกรงแคบ ไม่มีทางออกให้หลบหนี ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง ร่างของเธอดูสูงสง่า เงายาวทอดทับลงบนพื้นห้องเย็นเฉียบ เงานั้นกลืนกินเงาของแม่ผัวไว้จนหมด ราวกับกำลังประกาศชัยชนะ โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด คุณเคยปรามาสฉัน เสียงของเธอดังเรียบแต่ก้องในห้องเงียบ ว่าฉันจะไม่มีวันทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ว่าฉันอยู่ได้เพราะลูกชายคุณ แม่ผัวขบฟันกรอด แต่เสียงนั้นก็เล็ดลอดออกมาเบาๆ เหมือนเสียงคนหมดเรี่ยวแรงจะต่อสู้ ดวงตาของเธอพร่าเลือนจนภาพเบื้องหน้าสั่นไหว ลูกชายมองเหตุการณ์ตรงหน้า มือกำแน่นอยู่ข้างลำตัว ริมฝีปากเม้มจนเลือดซึม เขารู้ว่าหากเอ่ยปากเขาจะทำร้ายคนใดคนหนึ่งอย่างเลี่ยงไม่ได้ เสียงลมจากหน้าต่างที่เปิดแง้ม พัดม่านให้กระเพื่อม เสียงผ้าสีครีมเสียดสีกับขอบหน้าต่างดังกรอบแกรบ เหมือนเสียงปรบมือประชดประชัน ตอกย้ำความอับอายของแม่ผัวที่ถูกเปิดโปง แต่คุณลืมไป ลูกสะใภ้โน้มตัวลงเล็กน้อย เสียงกระซิบของเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ว่าคนที่คุณดูถูกคือคนที่สร้างรากฐาน ที่ลูกชายคุณยืนอยู่ในวันนี้ แม่ผัวสะดุ้ง ดวงตาเบิกกว้างราวกับถูกตบหน้ากลางห้อง มือที่กุมอกแน่นกำลังสั่นแรงยิ่งขึ้น เสียงหายใจติดขัดเหมือนมีบางสิ่งกดทับอยู่บนอก เธอมองไปรอบห้อง รูปถ่ายครอบครัวบนผนัง ที่เคยทำให้เธอภูมิใจ กลับกลายเป็นภาพที่บิดเบี้ยว เหมือนกำลังหัวเราะเยาะเธออย่างเงียบงัน ลูกสะใภ้ยืดตัวตรงอีกครั้ง เธอไม่ยกเสียงไม่เร่งเร้า แต่ทุกคำที่เปล่งออกมามีน้ำหนัก เหมือนค้องก้องสะท้อนอยู่ในใจของแม่ผัว เกียรติที่แท้จริง เธอเอ่ยช้าๆ ไม่ใช่สิ่งที่ได้จากการกดคนอื่นให้ต่ำลง แต่มาจากการสร้างด้วยมือของตัวเอง คำพูดนั้นดังก้องไปทั่วโถง แม่ผัวหลับตาแน่น น้ำตาที่เธอไม่คิดว่าจะไหลกลับเอ่อคลอเบ้า หยดลงบนตักทีละหยด ร้อนเผาแต่เต็มไปด้วยความอับอาย เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ติ๊กตอกติ๊กตอก ทุกจังหวะราวกับค้อนเหล็กกระแทกลงบนหัวใจ เตือนว่าเวลาของการปฏิเสธความจริงได้หมดลงแล้ว แม่ผัวเริ่มหายใจหอบ ร่างกายสั่นสะท้านราวกับจะพังทลายลง เธอยกมืออีกข้างขึ้นจับที่วางแขนเก้าอี้ เล็บขูดไปบนเนื้อไม้จนเกิดรอยลึก บรรยากาศในห้องหนาวเหน็บ ทั้งที่แดดยังส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ทุกคนในห้องรับรู้ถึงความกดดัน เหมือนกำลังอยู่กลางเวทีที่ไม่อาจหลีกหนีจากสายตาของผู้ชมที่มองไม่เห็น ลูกชายยกมือขึ้นเหมือนจะเอื้อมไปหาแม่ แต่เขาหยุดกลางอากาศ เพราะสายตาของภรรยาได้หันมามองเขา คมกริบเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยคำเตือนเงียบงัน แม่ผัวรู้สึกได้ว่าพื้นห้องสั่นสะเทือน ไม่ใช่เพราะแผ่นดินไหว แต่เพราะหัวใจของเธอเองกำลังแตกสลายอยู่ข้างใน แม่ผัวนั่งตัวแข็ง ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ เสียงหัวใจเต้นดังในอกไม่ยอมหยุด ดวงตาที่เคยเชิดชูศักดิ์ศรีกลับเต็มไปด้วยความพรั่นพรึง น้ำตาไหลรินลงแก้มอย่างไร้การควบคุม หยดลงบนชุดผ้าไหมที่เธอเลือกใส่อย่างภาคภูมิ คราบน้ำตาแผ่กระจายเป็นรอยด่าง ราวกับร่องรอยความพ่ายแพ้ที่ไม่สามารถลบเลือน ลูกสะใภ้ยืนนิ่งมองภาพตรงหน้า ท่วงท่าของเธอยังคงสง่างามและมั่นคง ไม่มีความโกรธเกรี้ยวไม่มีการตะโกนเอาชนะ มีเพียงอำนาจที่แผ่วเบาแต่กดทับจิตใจแม่ผัวจนแน่นหนา ทุกคำที่คุณพูดกับฉัน เสียงเธอราบเรียบทว่าเฉียบคม กลายเป็นมีดที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวคุณเอง แม่ผัวเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงก่ำมองลูกสะใภ้ด้วยสายตาหวาดหวั่น ริมฝีปากขยับเหมือนอยากพูดอะไร แต่เสียงกลับแหบพร่าออกมาเป็นเพียงเสียงกระซิบ ลูกชายที่ยืนอยู่อีกฝั่งของห้อง หัวใจร้อนรนเหมือนถูกไฟเผา เขาอยากจะปกป้องแม่ แต่ก็รู้ดีว่าคำพูดใดๆจะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่จุดไฟให้ลุกโชน บรรยากาศในห้องยังคงหนักอึ้ง กลิ่นชาเขียวที่เริ่มเย็นชืด ลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นเหงื่อและความตึงเครียด ทุกลมหายใจช่างแหลมคมเหมือนคมเข็มที่แทงเข้าอก แม่ผัวหลับตาลง ภาพอดีตแวบเข้ามาในหัวราวกับภาพยนตร์ เสียงเธอเองที่เคยเอ่ยถากถางลูกสะใภ้เธอไม่มีวันสร้างอะไรได้เอง เธอเป็นแค่คนเกาะกิน ถ้อยคำเหล่านั้นสะท้อนก้องกลับมา ดังยิ่งกว่าที่เคยพูดจริง ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดร้าว เหมือนร่างทั้งร่างกำลังถูกบดขยี้ เธอกัดฟันแน่นพยายามกลืนก้อนแข็งที่จุกอยู่ในลำคอ แต่ยิ่งกลืนความอับอายก็ยิ่งไหลย้อนกลับขึ้นมา ลูกสะใภ้ก้าวเดินอย่างช้าๆ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังกึกกึกก้องสะท้อนเหมือนกลองศึกในความเงียบ ทุกย่างก้าวคือแรงกดดันที่ทำให้แม่ผัวหายใจติดขัด เธอหยุดยืนตรงหน้า เงาของเธอทอดยาวปกคลุมร่างแม่ผัวที่นั่งตัวสั่น บรรยากาศเย็นเยียบลงจนเส้นขนลุกชัน เหมือนยืนอยู่กลางห้องที่ไร้อากาศ คุณอาจยังไม่รู้ เสียงของเธอเบาแต่หนักแน่น สิ่งที่คุณเห็นในวันนี้ยังเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น แม่ผัวลืมตาโพลง หัวใจเต้นโครมครามรุนแรงยิ่งกว่าเดิม คำพูดนั้นเหมือนการเปิดประตูสู่เงามืดที่เธอไม่เคยรับรู้ ความจริงที่ใหญ่กว่ากำลังรออยู่ข้างหลังม่านแห่งความลับ ลูกชายก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว สายตาเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าภรรยาของเขากำลังจะเผยอะไรออกมา แต่เพียงน้ำเสียงและแววตานั้น ก็บอกได้ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่อาจสั่นคลอนทั้งบ้านนี้ได้ แม่ผัวก้มหน้าลงอีกครั้ง มือสั่นสะท้านไม่หยุด เธอเริ่มรู้สึกว่าอากาศในห้องนี้หนักเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหว ทุกเสียงรอบข้างทั้งนาฬิกาทั้งเสียงพัดลม ต่างกลายเป็นการตอกย้ำว่า โลกของเธอไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว ลูกสะใภ้ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า ดวงตาที่เคยเฉียบคมกลับอ่อนโยนลงเล็กน้อย เธอสูดหายใจลึกก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ฉันไม่เคยคิดจะทำลายคุณ เธอพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ สิ่งที่ฉันต้องการคือการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพและเข้าใจ แม่ผัวเงยหน้าขึ้น หยดน้ำตายังไหลอาบแก้ม แววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและอับอาย ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความสำนึกและยอมรับ เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอก แต่ครั้งนี้ไม่ได้ฟังดูเยาะเย้ยอีกต่อไป กลับเหมือนเสียงที่ปลอบประโลม บอกว่าทุกสิ่งยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ลูกชายก้าวเข้ามาใกล้ เขามองแม่และภรรยาสลับกัน ในดวงตาเต็มไปด้วยความหวังว่า ความบาดหมางจะถูกกลบด้วยความเข้าใจ แม่ผัวสูดหายใจลึก มือที่สั่นค่อยๆ วางลงบนตัก เสียงสั่นเครือหลุดออกมาเพียงประโยคเดียว ฉันเข้าใจแล้ว ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความเงียบที่อึดอัดเหมือนก่อน เป็นความเงียบที่เบาสบาย เหมือนสายลมอุ่นที่พัดผ่านหลังพายุหนัก ลูกสะใภ้ยิ้มบางๆ เธอก้าวถอยออกไปหนึ่งก้าว ทิ้งพื้นที่ให้แม่ผัวได้หายใจ และให้โอกาสความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่ แสงแดดยามบ่ายสาดลอดผ้าม่านเข้ามา ทาบลงบนพื้นไม้เป็นลายสว่างงดงาม ราวกับสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง ในห้องรับแขกที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียด บรรยากาศค่อยๆ คลี่คลาย เหลือเพียงความเงียบสงบ และการเริ่มต้นบทใหม่ของครอบครัวเดียวกัน